เอว่ามองว่าในยุคปัจจุบันนะคะพฤติกรรมของผู้บริโภคเปลี่ยนไปแล้วนะคะเวลาเรานำเสนอคอนเทนต์หมายถึงนโยบายอะค่ะ การที่เขาจะเข้าถึงเราในส่วนของสื่อออฟไลน์อะเอว่ามันเข้าถึงได้น้อยแล้วแหละแต่ว่าตอนนี้คนได้รับข่าวสารน่ะบนสื่อโซเชียลมากไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์ม Facebook นะคะหรือว่าจะเป็นในส่วนของ YouTube Instagram Twitter ต่างๆอะค่ะเราเสพสื่อบนแพลตฟอร์มออนไลน์มากขึ้นเพราะฉะนั้นตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นผู้สมัครหรือว่าผู้หาเสียงเองก็ดีอะค่ะก็ต้องเข้าถึงพฤติกรรมของผู้บริโภคเช่นกันนะคะตอนนี้เอ่อเท่าที่เราคุยกันนะคะเอให้เป็นในส่วนของออนไลน์อะค่ะแทบจะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนของออฟไลน์แค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองใช่ค่ะแล้วตอนนี้เอกก็เห็นนักการเมืองไม่ว่าจะเป็นพรรคเล็กพรรคใหญ่นะคะเริ่มยิง ad โฆษณาผ่าน Facebook กันแล้วซึ่งในส่วนของเราเป็น digital agency อ่ะเราก็สามารถที่จะเข้าไปดูได้ว่าเขามีความเชี่ยวชาญในส่วนของการทำ Facebook Marketing มากน้อยแค่ไหน ในส่วนของเอเองเอก็ยังมองว่าคู่แข่งที่เขาทำเขาก็ยังไม่ได้น่ากลัวค่ะ
ไปส่งลูก ไม่ได้เอาโทรศัพท์ไป
เป็นรูป กดไลค์กดแชร์กันแบบร้านดังหมดทั้งย่านแล้ว
เห็นไหมฮะ
นี่ตอนนี้
เห็นไหมฮะแป๊บเดียวโชคแห่งตา
ไม่แต่งหน้าเลยเพิ่งมาถึงปุ๊บแกก็บอกไปแล้ว พี่เพิ่งอาบน้
ผมว่าโอ้อาจารย์ยังไม่แต่เช้าแท้
ำไปช่วยลูกอยู่อาทิตย์หนึ่งขายหมด
ผมก็เพิ่งกลับมาจากนครพนม พอดีแล้ว
เข้ามาพอดีเลย
อ๋อหมายถึง
โอ้ยส่งกาแฟมาให้ของ
กันแต่ว่าก็ต้องรอไปคือคลิปว่าเราทำงาน marketing ออนไลน์แบบไหน
พี่นิดพี่นิดดูน้องตลอดเลยนะดูในแอปที่ว่าเขา การลงไลฟ์สดดูในทีวีดูใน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 นั้นคือตัวจะใหญ่กว่าตัวจริงเนาะแต่ทีนี้ดูจริงกันทุกคนเลย
ส่วนเนี่ย สามท่าน นะครับท่านที่หนึ่ง นางสาวอนิสรา
ประพฤติพงศ์นะครับท่านฉัตรสุภัทรนิต ท่านก้องเกียรติวงศ์นิยมนะครับ ทั้งหมดสามท่าน
คนที่ สรุปว่าตกลงกันได้คนที่ยื่นลำดับที่หนึ่งก็คือนางสาวสุพิชาแนวจำปาถูกต้องไหมครับ
เขตหนึ่งนายสถาพรโชติกลางสมัครท่านเดียวเขตสองนายสมพรจินตนา
ไม่ได้นะครับจับฉลากนะครับ อันนี้ชื่อของศรีนครนะครับ